ในทุกโรงพยาบาล ทุกวินาทีคือชีวิต แต่ในเบื้องหลังของการรักษายังมีงานเอกสารจำนวนมหาศาลที่ต้องจัดการให้ทันเวลา AI HUB ระบบบริหารจัดการเวชระเบียนอัจฉริยะ ที่เปลี่ยนงานเอกสารให้กลายเป็นข้อมูลดิจิทัล เพื่อให้โรงพยาบาลทำงานได้อย่างรวดเร็ว ปลอดภัย และมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น AI HUB รวมข้อมูลผู้ป่วยทุกแผนกไว้ในระบบเดียว ไม่ว่าจะเป็นผลตรวจ แฟ้มเวชระเบียน หรือภาพเอ็กซเรย์ ทุกอย่างอยู่ในที่เดียว ปลอดภัยด้วยระบบคลาวด์ ด้วยเทคโนโลยี โอ ซี อาร์ ของ AI HUB ระบบสามารถอ่านและแปลงเอกสารกระดาษให้กลายเป็นข้อมูลอัตโนมัติ ไม่ต้องพิมพ์ซ้ำ ไม่ต้องเสียเวลา ค้นหาได้ในพริบตา เอ ไอ Summary ช่วยสรุปข้อมูลสำคัญของผู้ป่วยให้แพทย์เข้าใจได้ภายในไม่กี่วินาที ไม่ว่าจะอยู่ที่ใด แพทย์สามารถเปิดดูประวัติและผลวิเคราะห์ได้แบบเรียลไทม์ ทุกฝ่ายในโรงพยาบาลสามารถเข้าถึงข้อมูลเดียวกันได้ทันที ลดความซ้ำซ้อน เพิ่มความร่วมมือ เพราะข้อมูลเดินเร็ว ทีมก็ทำงานได้เร็วขึ้น โรงพยาบาลดิจิทัลที่เชื่อมต่อทุกข้อมูลอย่างปลอดภัยและอัจฉริยะ เพราะเวชระเบียนคือหัวใจของการรักษา และ AI HUB คือสมองของระบบทั้งหมด AI HUB มาพร้อมฟีเจอร์หลักเพื่อยกระดับการบริหารเวชระเบียน โอ ซี อาร์ อัจฉริยะ ที่อ่านและบันทึกข้อมูลได้อัตโนมัติ ระบบค้นหาไฟล์ด้วยคำหรือเนื้อหา ให้คุณเข้าถึงข้อมูลคนไข้ได้รวดเร็วและแม่นยำ AI HUB เปลี่ยนข้อมูลให้กลายเป็นพลังของการรักษา